Lhong Tou Cafe ชื่อนี้สำคัญไฉนเหตุใดคนถึงมารอ นานนับชั่วโมง อยู่สี่แยกแถวแถว สัมพันธวงศ์ Yaowarat ถนน Yaowarat ย่าน Yaowarat นั่นเอง ผมเลยลองมาลองหลงโถสักครั้งหนึ่ง ว่าทำไมคนถึงมารอกันนักหนา ลองสั่งน้ำอัญชันมะนาวมาดื่มดู ก็โอเคนะครับ หลายคนมาถ่ายรูปเช็คอิน ร้านนี้เป็นร้านตึกห้องเดียวแต่ใช้พื้นที่ โดยใช้ประโยชน์สูงสุดดูนะครับ ที่นั่งเป็นชั้นขึ้นมา ใช้กระจกเพื่อจะด้วยดูกว้าง ส่วนเคาน์เตอร์ บริกร ชุดข้าวต้มผมลองสั่งมาดูเป็นชุดยอดนิยมอีกชุดหนึ่ง ประกอบด้วย อาหารกับข้าวต้มมาเป็นถ้วยเล็กถ้วยน้อย ก็ดีนะครับ ได้กินหลายอย่าง มากับข้าวต้มร้อนๆหนึ่งถ้วย ก็ มีกุนเชียง ไข่เค็มหมูหยอง ผักกาดดอง และอีก 2-3 อย่าง ส่วนชุดนี้ก็เป็นชุดยอดนิยมของร้าน หลงโถอีกชุดหนึ่งครับ กินราคาเป็นชุดแบบนี้ผมว่าประหยัดกว่าสั่งแต่ละอย่างมากินนะครับ ราคาก็พอสู้ไหวไม่แพงจนเกินไป นี่ครับข้าวต้มหมูหยอง แล้วก็ ชุดยอดนิยม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม TaluiTamtawan สวัสดีครับ